สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่นะครับผมเนาะที่เข้ามารับชมนะครับสลับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับในคลิปที่สองนะครับผมงวดประจำวันที่ห้านะครับเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ คลิปนี้มัดรวมสี่นอยนะครับพี่ๆนะครับมีนอยเฉพาะกิจนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับชื่นชอบแนวทางนอยไหนนะครับก็ลองพิจารณาตัวเลขไปเสี่ยงโชคได้นะครับผม ก็สลับในเลข โค้งสุดท้ายนะครับเลขเด่นตารางผมก็ถือว่าเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับพี่ๆถ้าใครติดตามผมน่าจะรับรู้ได้นะครับเนาะเพราะว่า ถึงจะไม่มาตัวเน้นแต่ก็มาในตัวเจาะนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับเมื่อวานนี้ก็ ตัวรูดตัวรูดนี้เกือบหลุดนะครับพี่ๆเกือบหลุดเลยนะครับ ผลรอบเฉพาะกิจนะครับผมศูนย์ หนึ่ง หกกับสอง เจ็ดนะครับผม ของเรานอยแรกไม่มานะครับพี่ๆไม่มาเนาะถ้าเกิดเป็น หนึ่งศูนย์หกก็ยังจะมา ศูนย์หกอยู่นะครับผม อันนี้หลุดไปนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับผมสองเก้าสี่นะครับกับสองแปดนะครับ ของเรามาเข้าในตัวกลับเน้นๆนะครับวิ่งที่สี่นะครับสี่เก้าเก้าสี่ นะครับตัวเน้นนะครับผม ส่วนสองแปดไม่มีนะครับรอบปกติเก้าสี่ เก้าสี่แปดกับเจ็ดสี่นะครับพี่ๆอันนี้มาเด้งๆเลยนะครับอย่างที่ผมบอกมาเด้งๆเลยนะครับทั้งเจ็ดสี่นะครับผมในตัวกลับแล้วก็สี่แปดตรงๆนะครับ อืมวิ่งสี่นี่มาเด้งๆเลยนะครับพี่ๆเนาะก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆสมาชิกด้วยในโค้งสุดท้ายเนี่ยถือว่าปังมากๆนะครับแล้วก็นะครับผมเลขตารางนะครับแตกสามตัวนะครับดีที่ผมไม่ได้จับถ้าเกิดผมเน้นสี่แปดเนี่ยไม่แน่อาจจะอาจจะสามตัวตรงนะครับพี่ๆอันนี้เก้าสี่หกเนาะนะครับผมเน้นสี่หกกับสี่เก้านะครับถ้าเกิดเน้นสี่แปดเนี่ย ผมว่าไม่แน่อาจจะสามตัวตรง ถ้าเกิดใครนะครับชื่นชอบเนาะสามตัวแล้วเอา เอาตัวที่ผมเจาะให้นะครับเนาะ เก้า เก้าสี่แปดเนี่ย นะครับมาใส่ตัวเนี้ยผมว่าน่าจะสามตัวตรงนะครับแต่เลขตารางของเรานี่มานะครับพี่ๆนี่ครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับถ้าเกิดใครจับเลขตารางนะครับ รอบ วี ไอ พี นะครับศูนย์เก้าศูนย์กับแปดสอง นะครับของเรามาเข้าในตัวเน้นอีกแล้วนะครับตัวกลับ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ไม่รู้ที่ศูนย์มาแล้วนะครับผมก็สามตัวก็ผิดตัวเดียวเนาะเก้าศูนย์แปดอันนี้ศูนย์เก้าศูนย์นะครับ เมื่อวานนี้ถ้าเกิด ถ้าเกิดผมเอาเลขสองเข้ามานะครับ มาแทนเลขหกเนี่ย โอ้ผมว่าน่าจะกระจายนะครับ <laughs> น่าจะกระจายเลยนะครับเมื่อวานนี้น่าเสียดายนะครับเนาะถ้ามีเลขสองเนี่ยน่าจะกระจายนะครับ แต่ก็โอเคนะครับได้ประมาณนี้นะครับมาประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับที่มีโชคก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจแอดได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางวันที่ห้านะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากนะครับคำเตือนพี่ๆทุกครั้งนะครับผม ตัวเลขทุกตัวนะครับเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้แนวทางนะครับตัวเด่นตัวเด็ดนะครับ ไปแล้วแต่ว่ายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากลองเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็อย่าลืมเข้าไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านขุมทองนาคานะครับเข้าไปสอบถามทักทายดูก่อนได้นะครับเนาะชื่นชอบไม่ชอบนะครับเข้าไปแล้วออกก็ออกมาได้นะครับพี่ๆนะครับไม่ว่ากันนะครับผม ก็เลขเด่นตารางนะครับในวันอาทิตย์เนาะก็ขอให้ปังๆก็แล้วกันนะครับผม ผมให้ไปที่เลขศูนย์ นะครับ เลขห้า เลขแปด เลขเก้า เลขสี่ เลขสอง นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับมีห้ามีสองมีสี่มีศูนย์มีเก้ามีแปดนะครับ ตัววิ่งวันนี้นะครับผม ตัววิ่งวันนี้ผมให้ไปที่เลขศูนย์ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขห้านะครับผม ให้ไปที่เลขห้า ประกบคู่นะครับก็จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า สี่ ห้า แปด ห้า เก้า นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ เด่นห้ากับเด่นศูนย์นะครับพี่ๆถ้าใครไม่ชื่นชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับลองมองในเลขตารางได้นะครับเนาะ นะครับผมอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่สองศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สองนะครับ ห้า เก้านะครับผม นี่เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนหลักร้อยผมให้ไปที่ ให้ไปที่เลขสองนะครับพี่ๆก็จะเป็นในที่สอง ศูนย์ แปด สอง ห้า เก้า นะครับผม นี่เลยตามนี่เลยนะครับ ฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ วิ่งศูนย์รูดห้านะครับพี่ๆก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆก็แล้วกันแบบเมื่อวานก็แล้วกันเนาะเมื่อวานนี้มาแบบเด้งๆเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณนะครับ คุณน้ากัญญานะครับ แล้วก็คุณแม่นงรักนะครับ แล้วก็แม่น้องผักกาดนะครับ รวมถึงพี่พี เอฟ ซี นะครับ คุณพินกินเที่ยวนะครับ แล้วก็พี่พี เอฟ ซี หลายท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะแต่ว่าไม่ได้คอมเมนต์หรือว่าไม่ไม่ได้เอ่ยนามก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับ ขอบคุณจากใจนะครับ ขอบคุณจริง ๆ นะครับ ไม่มีพี่พี เอฟ ซี ก็ไม่มีเบ่าหลองแนวทางนะครับพี่ๆเนาะก็ได้กำลังใจจากพี่พี เอฟ ซี นะครับถึงมีวันนี้นะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆเนาะก็ผมก็ขอให้แนวทางที่ผมให้ไปนะครับ ทุกๆแนวทางนะครับ ขอให้พี่ๆมีโชคกันทุกคน เมื่อคืนนี้ก็หวยลาวรอบดึกนะพี่ๆปังมากๆนะครับ ปังมากๆเลยนะครับลาวสามัคคี วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี แล้วก็ลาวกาชาดนะครับ ก็ถือว่าปังนะครับเมื่อคืนนี้ถ้าเกิดใครติดตามก็น่าจะมีโชคกันนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นเดี๋ยวผมลงให้นะครับสำหรับลาวสามัคคีเนาะนะครับ ก็ท่านใดที่ติดตามก็รอรับชมก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ได้แนวทางตัวเด่นตัวเด็ดแล้วนะครับ เข้าไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ ผมสลับบ้านขุมทองนาคานะครับ เข้าไปแล้วขอให้รวยๆเฮงทุกคนนะครับกราบสวัสดีครับ